54อันนี้ไป15นาทีแล้วทุกคนเกินเวลาไปมากๆแล้วนะคะ พักแค่10นาทีอันนี้ปลาไปจะเอาห่อไว้ไม่ห่อดีกว่าเนาะ เพราะว่า มันเป็นชีสเป็นครีมชีสเนาะ เวลา สวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีนะแต่จริงทุกคน ร้อนด้วยนะ มาแบบร้อนๆเลย อือฮึ อร่อยอร่อย ผักย่างเกลือ <laughs> โต๊ะของสาวเสิร์ฟนะ โต๊ะคุณข้าววะ อืม พี่น้ำบอกเป็นอย่างดอก มาโมเมนต์แบบ ไลฟ์สดกินข้าวแล้วทุกคน กลับเยอรมันหรือยัง เที่ยวเมืองไทยแบบจุใจมาก เนี่ยเนาะ ขอบคุณนะทุกคน พี่ออนนี่ขอบคุณมากๆเลยที่เมืองไทยเชโบ ผักย่างเกลือเนาะ พี่น้ำบอกเป็นอย่างดอก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เมื่อเช้าอากาศเย็นนะ แต่สายๆมาน่าจะร้อนนะคะ คือ เป็นหวัดนะทุกคน ฮึดฮัดฮึดฮัดเลย อากาศเปลี่ยนเนาะ เขาอยู่กับดาราเขาลืมเราแล้วโอ้ยเอ็นดูจังเลยอ่ะ <laughs> มีมันฝรั่งนะ มีอกไก่ มีซูกินี่มีแครอท มีเห็ดนะคะ54อันนี้ไป15นาทีแล้วทุกคนเกินเวลาไปมากๆแล้วนะคะ พักแค่10นาทีอันนี้ปลาไป วันนี้คือสั่งมาเยอะเลยอ่ะหิว กาแฟ นี่มันไลฟ์แล้วหรือยังเนี่ย ทำไมเงียบกริบเลย พี่ประเทืองสวัสดีค่ะ ประเทืองพายละหาร เราจะเจอกันครั้งแรกเหมือนกันเนาะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ10นาที เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เมื่อเช้าอากาศเย็นนะ แต่สายๆมาน่าจะร้อนนะคะ ทำให้เยอะมากๆเลยอร่อยทุกคนมา ร่างกายมันต้องการอาหารนะทุกคน โต๊ะของสาวเสิร์ฟนะ โต๊ะคุณป้าวะ ก็น่าจะเที่ยงคืนแล้วเนาะ จะตี 1แล้วนะที่เมืองไทย น้อยใจไปได้ หยอกหยอกพี่แจ็คหยอกพี่แจ็คหยอก พี่ออนนี่ก็เป็นดารานะ มาโมเมนต์แบบ ไลฟ์สดกินข้าวแล้วทุกคน ผักย่างเกลือ ช่วงนี้เลี้ยงหลาน เวลาอยู่ต่างแดนทำงานเต็มที่เลยเนาะสวัสดีนะคะอันนี้สวัสดีทำงานพี่ออนนี่จะไลฟ์สัก10 นาทีนะคะโอเค bye bye <laughs> ขอบคุณนะทุกคน พี่ออนนี่ขอบคุณมากๆเลยที่เมืองไทย เวลาอยู่ต่างแดนทำงานเต็มที่เลยเนาะสวัสดีนะคะอันนี้สวัสดีทำงานพี่ออนนี่จะไลฟ์สัก10 นาทีนะคะเดี๋ยวนะ <laughs> อิ่มอิ่มอิ่มไม่เห็นก็พอแล้ว พี่กุ้งทักทายนะส่งกำลังใจ ขำไม่แจ็ค มากอด10 นาทีก็อบอุ่นมากทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลย จริงทุกคน ร้อนด้วยนะ มาแบบร้อนๆเลย พี่แจ๊ค ตัดยางเหนื่อยมากมาพี่แจ๊คมา ขอไปหยิบกาแฟได้ไหม หรือไม่เอาละไม่ครึ่งแก้วไม่ขอ เขาอยู่กับดาราเขาลืมเราแล้วโอ้ยเอ็นดูจังเลยอ่ะ <laughs> มาไลฟ์10 นาทีก็พอพี่แจ๊คนะ10 นาทีมีจริงพี่แจ๊ค10 นาทีก็อบอุ่นมากทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลย เวลาไปเร็วมากเอ้าทำไมเรามี กี่ napkin ล่ะ ทำไมมีหลาย napkin จังเลยโอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีนะ มาไลฟ์10 นาทีก็พอพี่แจ๊คนะ10 นาทีมีจริงพี่แจ๊ค คุณนะคะขอตัวนะคะไปก่อนอันนี้คิดถึงขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ออนนี่ขอบคุณพี่แอนอภิวันขอบคุณพี่กุ้งมัทุโล โต๊ะของสาวเสิร์ฟนะ โต๊ะคุณข้าววะ อัน ทุกคนอีก2 นาที สวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีนะ15แล้ว14 นาทีละ ขอบคุณนะขอบคุณพี่เพนนะคะสะใภ้แคนาดาเนาะขอบคุณมากๆเลยสาวเพนนีสะใภ้แคนาดาเนาะขอบ10 นาทีก็อบอุ่นมากทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลย โอเค bye bye <laughs> ทำให้เยอะมากๆเลยอร่อยทุกคนมา ร่างกายมันต้องการอาหารนะทุกคน มา moment แบบ ไลฟ์สดกินข้าวแล้วทุกคน จะเก็บทันไหมเนี่ย สวัสดีพี่มาลีนะกับพี่แอนอภิวันสวัสดีพี่แอนอภิวันครับ ขำไม่แจ็ค มากอดมีมันฝรั่งนะ มีอกไก่ มีซูกินี่มีแครอท มีเห็ดนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะเดี๋ยวใส่ก่อน หูข้าง ฮัลโหล หลายวันแล้วกำลังอยู่ครับ เสียงฟ้าร้อง เตือนมาไกลๆพี่แจ๊ค ตัดยางเหนื่อยมากมาพี่แจ๊คมา เจอกันที่บ้านเพื่อนนะ พักทานข้าว10 นาทีอ่ะ คนอุบลเบอร์ลินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณออกัส กลับเยอรมันหรือยัง เที่ยวเมืองไทยแบบจุใจมาก เนี่ยเนาะ
ใครผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้นะแอนนี่สวัสดีนะคะไม่เป็นไรเนาะเพื่อนอาจจะยังไม่มากันนะคะแอนนี่จะทานข้าวรอวันนี้ทุกคน
สวัสดีค่ะพี่แอนอภิวันสวัสดีพี่ออนนี่เนาะพี่ออนนี่ก็ดึกแล้วนะ เที่ยงคืนกว่าแล้วแวะมาส่งกำลังใจให้แอน
ก็หลังไลฟ์เนาะแอนนี่ขอบคุณ